เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เมื่อกี้ประโยคเดียวใช่ไหมคะทุกคนได้ไปสามข้อด้วยกันเลยนะคะ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม เนาะทีนี้เนี่ยเรามาอ่านอีกประโยคนึงนะคะ ประโยคสุดท้ายแล้วนะสำหรับข้อ เอ้ยไม่ใช่ประโยคเดียว ประโยค สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นนับเป็นหนึ่งประโยคใช่ไหมคะ แล้วก็ สี่สิบห้า อีกประโยคนึงเนาะ อ่ะ ทุกคนทุกคนดูนะคะ ถ้ามันจบประโยคเนี่ยมันก็ต้องมีจุดถูกต้องป่ะคะ แค่นี้เองทุกคนไอ้ที่เห็นยาวๆเนี่ยก็นับเป็นสามไอ้สามบรรทัดเนี่ยก็นับเป็นประโยคเดียวนะคะ เวลาดูเนี่ยอย่าดูว่าแบบอุ้ยอันนี้ยาวจังเลยแบบต้องเป็นสองประโยคเนี่ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้ามันมีจุดทีนึงเนี่ยปิดท้ายก็คือหนึ่งประโยคเนาะ ทีนี้ข้อ สี่สิบสี่ นะคะ a guard จุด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 โอ้โห อันนี้ก็คือ มันให้อะไรเรามาคะ ให้ subject มาถูกป่ะคะ subject คือ a guard หลังจากนั้นเนี่ยก็เว้นเลยนะคะ ยาวๆเลยนะ จนถึงมีจุดเนี่ยก็คือจนจบประโยคเลยถูกต้องไหมแสดงว่า สี่สิบสี่ เนี่ย มันต้องมีอะไรคะทุกคน มันต้องมี verb นะสักตัวถูกต้องไหม แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นนะคะ ที่เพิ่มมาอีกเนาะ เป็นการขยายความเนาะ เพราะว่าประโยคนะคะ ประโยคเนี่ยทุกคนจำง่ายๆเลยเนี่ย อย่างน้อยที่สุดมันต้องมี subject ถูกต้องไหมคะ แล้วก็มี verb ต้องมีประธานกับกริยาเนาะ น้อยที่สุดเนี่ยต้องมีสองตัวนี้นะคะ ไม่นั้นก็จะไม่นับว่าเป็นประโยคนะทุกคน เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าใครทำอะไรถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้ว subject คือ a guard a guard ก็คืออะไรคะ เป็นคนที่เฝ้าอยู่ถูกต้องไหมคะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นยามนะ เป็นรปภ เป็นคนคุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ a guard เนาะทำอะไรสักอย่างนะ มาดูกันค่ะ สี่สิบสี่ A guard supplying some Bristol to him หรือเปล่าคะ choice แรกนะ choice ที่สอง supplied some Bristol with him นะคะ choice ที่สามนะคะ with some Bristol supply to him choice ที่สี่คืออะไรคะ choice ที่สี่คือ supply him with some Bristol นะคะ แล้วก็ choice สุดท้ายนะ choice ห้า was supplying him for some Bristol นะคะอ่า choice ไหนเอ่ย ทุกคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยพี่ Bristol คืออะไรอะคะ แปลไม่ออก ถ้าแปลไม่ออกแล้วจะทำได้ไหม ทำได้ค่ะทุกคน supply คืออะไรคะ supply คืออะไรเอ่ย Supply เนี่ยแปลได้หลายอย่างเลยนะคะ ที่จริงมีหลายความหมายเนาะ ถ้าเป็น verb นะคะ ก็คือแปลเหมือนคำว่า provide นั่นเอง provide someone something นะคะ provide เนาะ supply เหมือน provide หรือว่าเหมือนกับคล้ายๆนะคะ จะคล้ายๆเนาะกับคำว่า uh, give นะคะ อ่ะ ถ้าจะแปลง่ายหน่อย supply provide give นะคะ อันนี้เป็น verb เนาะ อ่ะ ที่จริง supply มีความหมายอื่นอีกนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นคำนามเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ให้ไปแค่ verb ก่อนนะ supply นะคะ แปลเหมือน provide แปลเหมือน give นะคะ แปลว่าเก็บก็ได้นะคะทุกคน แบบ อ่า แบบ เก็บของอยู่ในคลังสินค้าอะไรอย่างเงี้ย supply นะคะ หรือว่าเป็นแบบให้อะไรอย่างงี้นะคะ some Bristol Bristol คือ Bristol คืออะไรคะ เดี๋ยวจะแปลให้นะคะ ขอแปลเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน เราจะพยายามแปลเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นอังกฤษให้มากที่สุดนะคะ อ่ะ Bristol เนี่ย แปลว่า a short stiff hair หรือ stiff animal hair มันจะเป็นพวกขนสั้นๆนะคะทุกคน อ่ะ แปลไทยให้ด้วย ตัวนี้ยากนิดนึง ขนสั้นๆนะคะ ที่เอาไว้ทำแปรงอะทุกคน Bristol เนี่ยคือพวกขนสั้นๆนะทุกคน แปรงมันก็จะมีขนถูกต้องปะคะ แปรงเนี่ยไม่ใช่แค่แปรงสีฟันนะคะ เป็นแปรงแบบพู่กันก็ได้นะทุกคน อย่างนั้นก็คือ Bristol ใช่ไหมคะ เป็นแบบขนสั้นๆนะทุกคน หรือว่าแบบเป็นผมสั้นๆ หรือว่าขนสั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องการ verb ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน ทีนี้เรามาดูก่อน choice ไหนคะที่มันมี verb ปกติ subject อะเราก็ต้องบวก verb ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ choice ห้านะคะ was supplying him เนี่ยก็เป็น verb ถูกต้องไหมเอ่ย เป็น verb to be เป็น past tense นะคะ บวก ing เนาะ เป็น past continuous นั่นเอง อันนี้ก็เป็น verb สองถูกต้องไหมคะ past simple เนาะ อันนี้ก็เป็น verb ใช่ไหมคะ verb สองเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามาอยู่ข้างหลัง อย่าง choice แรกที่ต้องตัดเนี่ยคือ choice หนึ่งนะคะ supplying some Bristol to him ไม่มีนะคะ อยู่ดีเราจะมาใช้ supply แล้วเติม ing เลยไม่ได้เนาะ มันก็ต้องเป็น verb to be บวก ing อะไรอย่างงี้ถูกต้องป่ะคะ มันเอามาเป็น verb แท้ไม่ได้นะคะทุกคน อยู่ดีแบบมาเติม ing แล้วเอาเป็น verb แท้ไม่ได้นะคะ คือถ้ามันทำหน้าที่เป็น gerund อย่างเงี้ย เป็นแบบ เป็นเหมือนคำนามหรือว่า เป็นอย่างอื่นเนี่ยได้นะคะ แต่ว่าอยู่ดีเนี่ย ถ้าเราเจอ ถ้าเรา ถ้าเจอสองประโยคนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเลื่อนมาตรงนี้แป๊บนึงนะคะ สมมุติถ้าเจอสองประโยค เช่น เช่นอะไรดีนะ Going to อุ้ย อ่ะ Going to an amusement park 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 นะคะ and really had fun นะคะ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยถามว่าตรงนี้เนี่ยทำไมเป็น ing มาโดดๆได้ล่ะคะพี่ เพราะว่ามันเป็น active voice นะคะ อันนี้เป็น active นะคะ คือ คือถ้าเราเนี่ยรู้ว่าโอเค ประธานเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือแอนเนี่ยได้ไปที่ amusement park นะคะ ก็คือสวนสนุกใช่ไหมแอนไปสวนสนุกแล้วแอนก็รู้สึกสนุกมากถูกไหมคะ ตอนนั้นโหสนุกจังเลยนะคะ ได้ไป amusement park นะคะ อ่ะ ประโยคจริงๆเนี่ยมันก็คือ Anne really had fun ใช่ไหมคะ กับ Anne went เพราะว่าเป็น past เนาะ going เนี่ยที่จริงถ้าเป็นประโยคเต็มๆนะคะ ก็เป็น went เนาะ Anne went to an amusement park เป็นประโยคแรกนะคะ แล้วก็ประโยคที่สอง Anne really had fun นะคะ คือถ้าเรามีสองประโยคอย่างนี้นะคะ แล้วประธานเนี่ยเป็นคนเดียวกันเนี่ย เราสามารถยุบประโยคเนี่ยมารวมกันให้เหลือประโยคเดียวได้นะคะ โดยการเติม ing นะคะ ให้ verb ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ขอเลือก ว่าให้เติม ing ให้คำว่า went นะคะ แต่ว่า went เนี่ยอยู่ดีจะมาเติม ing ไม่ได้นะ wenting อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องปรับมันนะคะ ให้มันกลับมาเป็นรูปแบบหน้าตา verb หนึ่งก่อนเนาะ verb infinitive นะ แล้วก็เติม ing นะคะ going to an amusement park นะคะ and really had fun แบบนี้ได้นะทุกคน ถ้ามันเป็นสองประโยคมาเชื่อมกันนะคะ แต่ว่าข้อนี้นะคะมันเป็นประโยคเดียวเนาะ ทุกคนดู ทุกคนดูมันเป็นเอกาศจุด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 แล้วก็ แล้วก็มีจุดใช่ไหมคะ ปิดท้ายเลยถูกต้องไหมคะ เราจะมา supplying อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้ามันมีต่ออีกประโยคนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้นะ แต่อันนี้ก็คือไม่นะคะ ทุกคนไม่ได้มีประโยคเดียวเนาะ จะมาอยู่ดีจะมา supplying ไม่ได้ ถ้าจะได้เนี่ยก็ต้องเป็นแบบ was supplying หรือว่า were หรือว่า is am are ถูกต้องไหมคะ อ่ะ เราตัดได้แล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะ เอกาศจุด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  เอกาศทำอะไรดีคะ จะเป็นเอกาศ with some bristle หรือเปล่าคะ เป็นกาดคนที่มีขนสั้นๆ give to him อ่ะ เมื่อกี้บอก supply เหมือน give ถูกต้องไหมเอ่ย give to him นะคะ ก็คือให้เขาให้อะไรอะคะทุกคน แล้วกาดก็มีมีขนสั้นๆด้วยเหรอคะ ไม่เนาะทุกคน อันเนี้ยไม่ได้นะคะ แปลแล้วแบบงงงวยมากนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาน่าจะตั้งใจทำแปรงถูกต้องไหมอีคนเนี้ย เพราะว่าเขาอะปิ๊งไอเดียมาได้ว่าเขาจะแปรงฟันนะคะ แทนที่จะใช้ผ้าถูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะตั้งใจทำแปรงนะ คนที่เป็นกาดเนี่ยน่าจะ give อะไรคะ น่าจะเป็นคนที่ให้อีขนพวกเนี้ยใช่ไหมคะ ขนสั้นๆพวกเนี้ยให้กับ ให้กับเขาถูกไหมคะ ให้กับคุณแอดดิสถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ แสดงว่าก็ต้องเป็นเอกาศทำไมคะ Supplied him with some bristle ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อนี้นะคะ เพราะว่าเขากาดเขาทำไมคะ กาดเขาให้ถูกต้องไหมคะ give give someone something นะคะ ถ้าปกติเนี่ย I give him my bag นะคะ ก็คือฉันให้กระเป๋าของฉันเนี่ยให้เขาไปถูกต้องไหมคะ give someone something แต่พอเป็น supply เนี่ยมันต้องเป็น supply with นะคะ supply someone with something นะคะทุกคน แปลเหมือน give someone something เลยนะคะ แต่ว่าอ่าหน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ เป็นคนละตัวนะคะ แต่ว่าใช้ได้ความหมายเหมือนกันนะคะ supply someone with something give someone something นะคะ อันนี้เนี่ยมันผิด มัน มันผิดใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น supply with เนี่ยถูกนะคะ แต่อันนี้มันเป็น something someone ถูกต้องไหมเอ่ย เราก็เลยไม่ตอบนะคะ ก็เลยตัดออกเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ was supplying him for นะคะ supply for เนี่ยก็ไม่ใช้เนาะ ก็เลยผิดนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ supply with เนี่ย supply some one with something นะคะ เหมือน give someone something นะคะ I give him my heart นะคะ ฉันให้ใจของฉันให้เขาไปแล้วนะคะ supply him some bristle นะคะ ก็คือประโยคนี้แปลว่าไอ้กาดเนี่ย กาดคนนี้นะคะ เขาให้ ให้ใครคะ ให้ him คือ Addis เนาะ ให้ Addis นะ ให้อะไรเอ่ย ให้พวกขนสั้นๆนะคะ ที่เขาหาได้เนาะ อาจจะมาจากขนสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อ่ะ เรียบร้อยนะคะ supply him with some bristle นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลยนะ A guard supply him with some bristle นะคะ เรียบร้อยนะ ข้อ สี่สิบสี่ นะคะ คำตอบนะคือ choice สี่ เนาะ อย่าลืมนะคะทุกคน supply with give แล้วก็ someone something ได้เลยเนาะ ถ้าเป็น give แล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้นะคะทุกคน ประธานตัวเดียวกันถึงจะมี ing ได้เนาะ อยู่ดีๆจะโผล่มาแบบ choice หนึ่งเนี่ยไม่ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ